การถ่ายทอดความรู้การทำสบู่สมุนไพรจากมะขาม ส่วนประกอบ มะขามเปียก น้ำสะอาด กลีเซอรีน กระทะไฟฟ้า กะละมังสแตนเลส ไม้พาย พิมพ์สบู่ วิธีการทำ ผสมน้ำมะขาม เพื่อเตรียมเป็นวัตถุดิบในการทำสบู่ คนกลีเซอรีนที่ใส่ในกะละมังให้จากเป็นก้อน ให้ละลาย เมื่อคนกลีเซอรีนให้ละลายแล้ว ให้เติมน้ำมะขามเปียกที่ผสมไว้แล้วจำนวน หก ช้อนโต๊ะ ลงไป และคนให้เข้ากัน เทกลีเซอรีนใสกับน้ำมะขามเปียกที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงในพิมพ์สบู่ ค่อยๆเทแบบช้าๆ จะทำให้ไม่เกิดฟอง รอให้สบู่เย็นตัวจึงนำมาใช้ จากการถ่ายทอดความรู้นี้ สามารถทำให้กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนวัดบ้านชุ้ง มีความรู้ในการผลิตสบู่ จากสมุนไพรในครัวเรือนและประหยัดค่าใช้จ่าย